สวัสดีครับ วันนี้มาชมบรรยากาศ งานประชุมใหญ่สามัญชาวไร่อ้อย ที่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ กับโรงงานมิตรผล ลูกค้าชาวไร่อ้อยเยอะมากครับ
เจ้าก็ได้ถุงผ้าแล้วแม่จะก็เหลืออยู่
ครับก็มีบูธอีซูซุนะครับ
พอไปลงน่ะนะพอว่าอยากจะได้เสียน่ะนะว่าสั้นเอาพอรอดจักกูหนึ่งจักน้อยจักน้อยอีกหานาทีหน้าเมิดหน้าเมิดเจ้าก็ไปซื้อวัดเติมทำไม <laughs> พี่พี่คะลูกค้าบอกว่าน้ำหมดหนูเลยบอกให้ลูกค้าไปซื้อมาให้สักร้อยแพ็คได้ไหม ไปจะไปซื้อบ้านเราไปทีเอาก็เลย <laughs> เอาเติมแล้ว อ่านะคะโอ้พิธีกรไปที่เหตุงานหลายอาชีพแต่พอพิธีกรต้องเติมน้ำเจียกขนมอีกมาเนี่ย ไม่ไม่เอาใส่ข้อได้ไหมยะเราก็บอกต่อ จะได้รถไถขับกลับมาเลยบักลา แม่รวยบาทนี่ เดี๋ยวขั้นไหนลูกผู้ละขั้นกับเอื่อยเลยน่ะไปเร็วฟรีดาวคุณพี่ นะคะฟรีดาวไม่พอค่ะฟรีสิบแปดเดือน จ่ายงวดเมษาหกเก้า เออ อันนี้หกเจ็ดอีกสองปีพุ่น เอาไปขี้เล่นๆขี้ไปเส้นทางขอนแก่นพุ่นเอาไป <laughs> นะคะไม่พอค่ะเรามีนะคะเป็นถ้าออกรถกับเราวันนี้ค่ะฟรีนะคะเป็นสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น
ก็มีหลากหลายครับ คูโบต้านิวฮอลแลนด์ อุปกรณ์การเกษตร
บัตรเติมน้ำมันอีก
เอ็มจี
สามพัน บาทแล้วก็นะคะชุดประแจอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งชุดให้ฟรีด้วยใครอยากสอบถามในส่วนของนะคะจ่ายคล่องเงินนะคะวงเงินของเรา ห้าหมื่น บาทกับ เอส เค แอล วันนี้นะคะก็สามารถสอบถามพี่ๆทีมงานเราได้นะตอนนี้เวลาประมาณ สองโมงและ เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งใครยังไม่ลงทะเบียนเรียนเชิญเลยค่ะ ลงทะเบียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรแค่นี้เองเก้าโมงเราปิดรับแล้วผู้โชคดีท่านไหนจะได้ไปสิบท่านผู้ใดเนาะไปหาสวนม่วนสวนยางไปเด้อแม่เด้อจุดถูกบอกปูบอกยาไปเด้อ เอาท่องกลับบ้านไปนี่คุ้มค่าดีลงนี่ละพ่อนะ บัตรประชาชนหนึ่งใบถ้าใครไม่มีบัตรประชาชนเอาอ่า เป็น
ก็เป็นบูธฟอร์ดนะ
ใบขับขี่ก็ได้ถ้าไม่มีก็ถ่ายรูปไว้ก็โชว์ได้นะคะ นี่ก็จะได้ถุงผ้าไปนะคะคุณแม่ขอให้โชคดีนี่ได้ ได้กระเป๋าหางช่องเราจะมีช่องเราเหลือบ้างรุ่นอีกว่าแม่ นะ อยากได้อีกนั่นล่ะถ้าสีมาขายต่อมาขายต่อพิธีกรสองร้อยเด้อแม่เด้อสื่อต่ออยู่
เป็นบูธอุปกรณ์ต่อพ่วง
รับสื่อท่องรับสื่อท่องต่อ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เชิญเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นสมาชิกก็ได้ค่ะบัตรประชาชนหนึ่งใบสามารถลงได้คุณพ่อคุณแม่คะมาสองคนมีสิทธิ์ลุ้นสองสิทธิ์เลยมาสี่คนสิบคนยี่สิบคนก็มีสิทธิ์ลุ้นยี่สิบคนไม่มีเก้าอี้นั่งนั่งพื้นได้เลยลูก
เชิญกันนะฮะกับพวกเราครับโตโยต้าครับผม ลงทะเบียนเลยแล้วกันนะครับผม เชิญพี่ชายสุดหล่อครับ
นั่งทาเลนเกมเนาะ
ผู้สาวสวยๆฮะ
ก็คือยังไปเบิ้งหมอลำนี่แหละเราก็
และลงทะเบียนนะครับกับพวกเราโตโยต้ากันแล้วกันครับวันนี้สัมมนาคุณนะฮะ ของฟรีนะฮะ แจกแถมมากมายเลยทีเดียวนะฮะ
ช่วงนี้นะคะลงทะเบียนก่อนชื่อนามสกุลเบอร์โทรบัตรประชาชนใบเดียวไม่มีค่าใช้จ่าย
ชอบรถสวยๆฮะ
สำหรับเด็กๆที่มากับผู้ปกครองลงได้สิบแปดปีขึ้นไป
โตโยต้านะฮะรีโวครับผม ไม่ว่าจะเป็น แคปปี้นะฮะแคปยกสูงสี่
ดูเลือกชมนะครับไม่ว่าจะเป็น โลโก้นะครับที่นำเข้ามาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวห้าสิบแรงนะครับ จะเป็นตัว เจ็ดสิบห้าแรงนะครับตู้แอร์นะครับราคาน่าฟังน่าสนใจเลยทีเดียวตัวนี้ราคาถูกมากๆนะครับถูกมากๆเหมาะกับเกษตรกรบ้านเราเลยทีเดียวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เดินเข้ามานะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาชมกันได้เข้ามาสอบถามกับพนักงานฝ่ายขายเราได้นะครับ พอลงทะเบียนเสร็จก็หยิบกระเป๋าเลยพ่อหยิบเลยครับ อ่านั่นแหละ เป็นกระเป๋ารักโลกครับกระเป๋ารักโลกนะครับ ร้อนก็ยืนด้านหลังได้นะครับ มาจากโลโก้สีเขียวเขียวนะครับสีเขียว
เป็นเยี่ยมไม่เป็นสนิมจับถนัดมือใช้งานได้สารพัดประโยชน์ มีดนะครับ มีดทำด้วยเหล็กอย่างดีของบ้านมะค่าลองกอง ซึ่งขณะนี้เราได้มีโอกาสมาจำหน่ายให้กับพ่อบ้านแม่บ้านแล้ว
แล่เนื้อแล่อะไรได้ครับเป็นชิ้นอย่างดีเลยครับ
แม่บ้าน สนใจก็เลือกดูครับก็ดูคุณครัวเรือนว่ามีด มีดนะครับมันเป็น
ไปบอกเขาซะขอเวลาอีกวันก็ดอกซะแค่พอจะบอก ใจทรมานลักใจมาที่แทงไว้รักแต่งงานหัวใจของน้องก็พังทรมานจากทางเรือมัน หากว่าพักหลายหากน้องให้ตายสัตว์นี้มันเจ็บย้อนถึงอายดีคือสิดีกว่าเขาขาใจ ให้อายว่าเจอบ่เลยยังดอกมาจากความตายค่ะยังขาน้องก็ได้พอเวลา น้องแน่จ้า น้อง
ขออนุญาตทดสอบศิลปินทุกท่านนี้ก็แล้วกันค่ะของคุณสุภาวดีนะคะ โสดชั่วคราวได้เป็นแฟนเธอ มาแล้วเด้อโอ้ยจะเป็นเพลงสตา มาเป็นแฟนอยากให้เป็นแฟนแท้ละมา มองสายตามาสั่นคอ ใจ โสดชั่วคราวได้เป็นแฟนเธอ มักแล้วเด้อโอ้ยอายาดีแห่งลายบอกเป็นแฟนอยากลองจับแขนจับใจ ถ้าทางใจมันเป็นแฟน เฮ้ยให้บ้านไหนนอก เฮ้ยให้บ้านไหนนอกคนนี้ตั้งใจตั้งใจ
ครับ เรียนเชิญนะครับมายังจุดลงทะเบียนของเรานะครับ สามารถลงทะเบียนได้ทุกจุดทุกโต๊ะนะครับที่ว่างก็เรียนเชิญนะครับทางกองอำนวยการของเรานะครับ เมื่อลงทะเบียนแล้วนะครับลงทะเบียน